เอาละครับผมกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่กับเกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยมาอยู่กับด่าน Fighting Spirit of the Saiyans and Pride of the Wicked Bloodline นะครับผม ชื่อยาวมากคืออ่านก็จะหมดลมหายใจแล้วครับเรียกสั้นว่ายังไง ใครนึกออกก็ไปบอกไว้ในกล่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยแล้วกันนะครับผม ตอนนี้นะเราก็จะมาเล่นด่านนี้กันนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ย Celebration นี้ถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองที่ดีที่สุดตลอดกาลของแบบ ของทุกอย่างในเกมนะพูดถึงว่าถ้าเทียบกันแล้วฉลองปีเนี่ยกับฉลอง Worldwide เนี่ยผมแบบยกหางทาง Worldwide มากกว่าเยอะเลยนะคือ Worldwide มันเป็นอะไรที่สดใหม่พร้อมกันกับทางฝั่ง Japan เนาะแล้วก็ไม่ต้องมารอตั้งนานรู้อยู่แล้วว่าอะไรจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่ามันก็ได้ของที่สดใหม่มาเลยนะครับผมด่านแบบนี้ก็เหมือนกันนะก็เป็นอะไรที่ challenge แบบใหม่นะครับผมซึ่งเปิดตัวพร้อมกันเพราะอะไรนะครับเพราะมันเป็นด่านขายของนะครับผมมันเป็นด่านที่ เริ่มต้นไอเดียนะผมก็ต้องพูดอย่างนั้นนะในการชัดเจนว่าจะขายตัวใหม่นะครับผมนะมี advantageous character นะครับคำนี้คุณเคยไหมใน Dragon Ball Legends มีเต็มไปหมดเลยนะฮะคือแบบแหม <laughs> หน้าพวกนี้นะใช้ได้นะโบนัสบวกไม่รู้บวกอะไรนะผมผมไม่ได้อ่านทั้งหมดนะก็น่าจะบวกบวกอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละมี skill โอมีอะไรให้เขียดอ่านนะดูว่ามันเล่นยังไงพอนะเดี๋ยวโดนมัน spoil บอกไปข้างในมีเพลงข้างในด้วยนะครับใครแบบว่าเล่นไปฟังเพลงไปโหฟินน่าดูนะแต่ว่าในคลิปนี้เราก็ต้องปิดเสียงเพลงนะครับผมมาเล่นกันในด่าน Earth Breath Saiyan กันก่อนนะครับเพราะว่าไอ้ด่านตัวดีผมตั้งไว้หาเพื่อนไม่ได้นะครับเพราะว่าผมจะเล่นทีมแปลกๆหน่อยแบบอย่างนี้นะฮะ แบบนี้ก็คือเป็นทีมตัวอย่างแบบนึงนะแบบสำหรับว่าเเปิดตัวใหม่ไม่ได้ไงก็มาลองดูว่ามันจะยากขนาดไหนนะมันจะยากแบบโหเฮ้ยแบบต้อง มีตัวใหม่เท่านั้นหรือว่ายืมเพื่อนได้ไหมนี่เราใช้สองตัวละครนะครับที่อยู่ใน Advantageous Character ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับผมที่ที่หมายถึงว่าเป็นตัวฟรีนะเออแบบฟรีจริงๆก็จะมีเจ้าตัวนี้นะฮะเอ๊ะไอตัวนี้ไม่ฟรีนี่เทาเซอร์ถ้าฟรีมันต้องเป็นไอ Android ไอนี่นะไอนี่อยู่ตัวตู้แต่ว่ากากกากเหมือนตัวฟรี <laughs> กากกากอย่างนั้นไอนี่ฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ๆนะครับผมแต่ว่าน่าจะได้ อี ซี เอ นะดูแบบหมอเหมือนแบบหน้าเหมาะแปะสติ๊กเกอร์อยู่เหมือนกันนะนะสำหรับ art นี้นะครับผมแล้วก็ไอ้นี้ไอ้นี่ก็ถือว่าเป็นตัวฟรีนะใช่ไหมอ่าเป็นตัวฟรีเยอะแยะนะครับทีมนี้นะฮะมีถึงสองตัว <laughs> กับไอ้ตัวนี้เหมือนตัวแถมเหมือนแจกฟรีแล้วก็ตัวที่อยู่ในตู้ใหม่กาชาอะไรอย่างนี้นะแล้วมีคูลเลอร์อะไรเงี้ยตัวสีแดงที่มันอยู่ในตู้ด้วยเพราะนั้นถ้าเกิดใครเกลือก็น่าจะพอมีตัวพวกนี้บ้างแหละนะครับแต่ว่าเรายืมเพื่อนดาวลุงไปนะครับให้เพื่อนแม่งเปิดแล้วกันนะครับผมเปิดไปเลยนะอยากแบบเอาอะไรก็เต็มที่ไปเลยนะเราไม่เอาเอ่อ support memory ไปก็ได้นะเราจัดแบบนี้นะครับเท่าที่เรามีสมมุติแบบเกลือแบบไม่ได้ตัวใหม่มันจะเล่นด่านนี้ผ่านได้ทำไงนะครับก็ยืมเพื่อนเอาลองดูว่าจะเป็นยังไงนะ ช่วงนี้ Dragon Ball Legends ก็หลีกหลีกทางนะครับผมให้กับ Dragon Ball Dokkan ได้ฉายแสงเต็มที่เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะลงคลิปรัวๆหน่อยนะฮะ ก็หลายคนที่รอคอยเกม Dokkan Battle เนี่ยก็น่าจะชื่นชอบนะอืม น่าจะเป็นช่วงเวลาดีๆนะที่จะได้ดูผมลงรัวๆนะน่าจะโหมีอะไรให้ลงเยอะมากแล้วผมทำแบบว่าส่วนใหญ่นะเสร็จหมดแล้วนะตัวที่สำคัญสำคัญนะนะเออมาครับเปิดมาคูลเลอร์มาก่อนเลยนะครับสองคูลเลอร์แล้วเอาคูลเลอร์เพื่อนยืนข้างหน้าแบบไม่มีไม่ต้องแบบไม่ต้องคิดเลยคือมันจะสีอะไรก็แล้วแต่ I don't care นะฮะตีตีใส่ไอ้โกฮังก่อนนะครับให้ลูกมันตายไปก่อนแล้วก็นี่สีเขียวความจริงก็ควรเอาสีเขียวไปยืนข้างหน้าใช่ไหมแต่ว่า ช่างมัน <laughs> ช่างมันนะครับช่างแม่งนี่เฮ้ยนี่ดิเออนี่ฮะแล้วก็อ่าตีไป ดูซิว่าเป็นยังไงนะครับผมแบบมาถึงโอ้ยากเวอร์เลยอู้เตเจ็ดหมื่น my god <laughs> โอ้ยสีเขียวตายแน่มึงนี่ Advantageous Character นะเว้ยเออแต่เราต้องมารู้กันก่อนไงว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เฮ้ยเอ้ยแต่คูลเลอร์มันเพื่อนมันดาวลุ้งนั่นแหละนะ นะครับเพราะฉะนั้นก็กูฮังก็น่าจะไม่น่ารอดไม่น่ารอดหรอก เออ ตาย ตายยังยังไม่เตะท้าซ้ำอีกทีหนึ่งอีกล้านหนึ่งอะแม่งเลย นี่ท่าสวยอยู่ อ่าดูดิพลัง defense อ่าหมื่นสองไม่เบานะไม่เบานะคือแพ้ทางอะโดนเยอะไม่เป็นไรหรอกไม่ว่ากันนะแต่ชนะทางแล้วเป็นตัว Advantageous อะขอสักหน่อยเถอะแต่เลือดทีมนี้ไม่เยอะนะครับมีแค่ห้าแสนนะครับดูให้ดีนะฮะเออเลือดไม่ได้เยอะมากนะครับ ทีมมันไม่ได้แบบว่าเหมาะเหม็งขนาดนั้นนะแต่ว่าก็น่าจะพอไหวอยู่แหละ ทุบไป และไอตัวไม่ advantageous แล้วเราไม่มีสีเขียวแล้วจะเป็นไงหูนี่มันเดือดไง <laughs> เฮียมันมันเดือดตั้งแต่ตรงนี้แหละนะแต่ใครจะไปเชื่อว่าไอตัวใหม่มันจะทำแบบเดียวกันแต่ปรับสเกลพลังใหม่อะไรอย่างงี้นะ มันโกงเกิน เอาว่ะฟรีเซอร์ได้ยิงยิงไปเลยแล้วกันนะไม่งั้นเราตายแน่เลยนะสีแดงยิงหน้าเซาเซอร์ออกไป ฟรีเซอร์นะครับ แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลพี่บอกกูเลยนะแข็งแกร่งกว่ามึง แต่ยังไม่ canon นะครับผมคูลเลอร์เนี่ยถือว่าเป็น movie boss นะเป็นตัวที่ไม่ได้อยู่ในประวัติศาสตร์ของ เอ่อดราก้อนบอลภาคปกตินะซุปเปอร์ไม่มีนะครับตัวคูลงคูลเลอร์อะไรตายไหมโอ้ยนะไม่น่ารอด <laughs> คุ้มอยู่อ้าวแปลงร่างมาเป็นซูเปอร์ไซยันโกคูนะครับไม่รู้มีกี่ phase นะครับเออ แต่ว่าโอ้โหเราดูสีดิเฮ้ยเกินปุยมุ้ยไอ้นี่มันตัวแท้งมานะอ่ามันถ้ามันเจอโกคู family นะมัน guard all attack นะครับผมแล้วก็ support ด้วยนะแม้เป็นสีม่วง reduce ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะน่าจะโคตรแท้งโคตรถึกเลยแหละ แต่ว่าคูลเลอร์ <laughs> คูลเลอร์ยืนโอ้ยรออยู่แล้วนะผมความจริงก็น่าจะ heal นะผมอยากจะ heal แหละ เออแต่ว่า แหม heal ไหม heal นี่ก็ชนะชัวร์เลยวะคือถ้าง่ายขนาดนั้นก็มันก็ง่ายเกินไปมุ้ยคือยืมเพื่อนแล้วก็เตะไปเลยนะผมไม่แคร์ ยัดไปแล้วกัน defense ตอนนี้สี่แสนมันไม่ต้องสืบนะฮะว่า <laughs> ว่า จะ เจ็บหรือไม่เจ็บนะครับ <laughs> ไม่ต้องสืบว่าจะตายหรือไม่ตายเลยดีกว่ามาหกล้านก่อนครับ คุก เรียกว่าปรุงได้ที่แล้ว <laughs> ที่หกล้านโคตรโกงเลยของก็มันแบบมันไป turn สองอ่ะคือ turn หนึ่งเนี่ยมันยังแบบมันยังบิวอัพนิดหนึ่งเลยแม่งคือมันตัวที่เก่งที่สุดใน turn แบบที่มันโผล่มาครั้งที่สองจริงนะ เก่งโคตรเห็นตัวเพื่อนเบิ้ลน้อยโชว์นี่ตัวผมแม่งเบิ้ลก็เก่งกว่านี้เยอะบอกเลยเอ้ยโดนไม้ตายข้างหน้าเดียวสบายบือเลยอย่างนี้ อ่าก็เต็มที่นะครับซุปเปอร์คาเมฮาเมฮา ว่ายังไงเอ่ยสี่หมื่นโถเอ้ย นี่เป็นไงล่ะสาม <laughs> เอาเหือนี่ถ้าผมไม่ใช้ item มาตายห่าแล้วแล้วคือมันจะมีไอตัวแบบตัวฟรีแบบนี้มาใส่ให้ทำไมวะเนี่ยผมไม่ประโยชน์อะไรเลยนะเว้ยอ่ะดูนี่ดูฟรีเซอร์ตัวฟรีอ่านี่ The Real Tank is here ใช้ทำไมไอตัวให้ผมมันต้องรอ อี ซี เอ อีกใช่ไหมมันถึงจะเก่งเนี่ยถามจริง ฮะถามจริง แบบนี้แล้วกันนะฮะแบบนี้ดีกว่านะแบบฟรีเซอร์คูลเลอร์อ่าแล้วก็ ลิงก์ยังไงก็ดีอยู่แล้วนะอ่าแบบนี้แล้วกันนะครับฟรีเซอร์ยิงไปก่อน ถ้าไม่โดนไม้ตายข้างหน้าก็ไม่น่าตายนะเออถ้าโดนก็ตาย <laughs> ถ้าโดนก็ตายครับง่ายๆไม่เอาการันตี cri นะครับเอา support นะโอเคเรายังมี defense อยู่ หกล้านแปดจากฟรีเซอร์ เวอร์ไวปีก่อน บึ้มไปหนึ่งลูก แล้วก็บึ้มอีกหนึ่งลูก ตายอ้าวเฮียตายนี่ชนะนี่จบเลยนะนี่นี่ถ้าชนะนี่คือเสียเหลี่ยมเลยนะ เฮ้ยมึงยืมเพื่อนเอาก็ได้นี่อย่างเงี้ยต้องเปิดเดี๋ยวมีเปล่ามีเปล่า เอาหมดแล้วอ่ะ what <laughs> what นั้นก็ไม่ต้องนั้นคือถ้าเกิดเรามี cooler ก็คือจบเลยถูกปะ แบบไม่ต้องมีก็ได้เหรอ ยังไงถ้ามี cooler ยิ่งสบายกว่านี้ no item อะไรเงี้ย what หรือว่าทีมมันโหดไปวะ สี่นาทีจบ อีหยังมี mission อ่ะไหนดู mission ดิ เอ่อ ก็ก็ผ่านแล้วนี่ จบแล้วได้เพชรได้นี่แล้วก็ไปเคลียร์ stage หนึ่ง what stage หนึ่งนี่ <laughs> คือเข้าไปหาเพื่อนไม่ได้นะครับผมต้อง reset ออกมายังไม่ได้ผ่านนะก็เลยแบบว่า what งงอ้าวงั้นต่อต่ออีกทีมนะครับนั่นก็คือทีมปกตินะครับแล้วเรารู้แล้วครับไอ้เคียนี่มันใช้ไม่ได้นะครับ <laughs> เอาเคียนี่ไปแทนนะครับ <laughs> เอาไอ้เผือกนี่ไปแทน ไอ้ซาวเซอร์ยังไม่ทำอะไรเลย ฟรีเซอร์ตัวอื่น <laughs> ยังไงกันนะเนี่ย รู้สึกรู้สึกตกใจนะครับเออ เฮ้ยแล้วสีแดงล้วนเลย turn หนึ่งโอ้โห ตายไหมตาย turn หนึ่งไหมแบบเนี้ย <laughs> ตาย turn หนึ่งไหมลองมาตาย turn หนึ่งดูอะลองดูว่าแบบโอ้ยสมมุติแบบเฮ้ยโอ้นี่ seal และ defense ลดด้วยโอ้โห stun ด้วยอะไรกันเนี่ย มีอะไรอ๋อ no stun อ๋อห้าม stun ห้าม seal <laughs> อ่านตกใจนะครับ เอ่อ อันนี้อย่างนี้แล้วก็ อันนี้อย่างนี้นะฮะก็คือมันก็ตีได้ตัวเดียวนะ ตัวเราไม่ได้ stack attack ไม่เป็นไรดูดิตายเปล่า หกหมื่นไม้ตายจากโกฮัง มาเซงโก สองแสน แต่เลือดก็หกแสนถ้าโดนไม้ตายจากโกคูแหละตายแน่ๆแล้ว turn หนึ่งแม่งเอาตัวสีสีแดงมาให้สามตัวตลกโคตร สีอื่นตั้งเยอะแยะโอ้โหแต่นี่โดนสาบทีเดียวตายหาย <laughs> เป่าทีเดียวหายเลยโกฮัง เออ นะฮะ อ่ะแล้วพ่อมันต่อพ่อมันยังไม่ไม้ตายเร็วๆนี้แหละ coming soon โอ้ยยังอีกว่ะเฮ้ยเฮ้ยแต่ถ้าโดนไม้ตายคูลเลอร์ตัวนี้ยิงไม้ตายโดนไม้ตายเนี่ยผมว่าไม่เจ็บมากนะไม้ตายกี่รอบแล้วอะ defense แม่งขึ้นมาเยอะแล้วนะ นั่นไง <laughs> ตีไม่เข้าแล้ว what <laughs> คูลเลอร์ขี้โกงโคตรไป reset มาให้ตัวเปิด rotation เป็นสีเขียวจบเลย <laughs> ไปยืนดักหน้าก่อนนะครับเดี๋ยวไอ้คูลเลอร์เอ้ยเอ้าสีแดงก็ไม่เป็นไรเหรอเฮ้ยสีแดงก็เก่งขนาดนี้เลยเหรอ แน่ <laughs> ไม่น่าเชื่อนะว่า defense จะเพียงพอ อุ้ยนี่ต่อยอะไรอะเห็นนะ อ๋อโดน lower attack ไปด้วย โกงจัด <laughs> lower attack ได้ไงผมก็ดูสัญลักษณ์ข้างบนอยู่ตอนแรกอะว่าแบบเอ๊ะมัน lower วะ ยังไงกันนะฮะ นี่ทีนี้ต่อให้ตัวเราโดนเตะก็ไม่ตายแล้วมั้งเนี่ยมึงเปิดมา solo turn หนึ่ง ชนะเลยอ๋อแล้วก็ lower เข้าไปอีก โอ้โหจบเฮเลย ลิงทำงานนะครับผมฮิวขึ้นมาฮิวใจขึ้นมาแล้วเอาเอาฟรีเซอร์นี่ไม่ยิง ก็จบไปนะใช่ไหม อ่า เก็บไปสีม่วงสอง turn เหมือนกัน สบายเหมือนกันสบายกว่าด้วยมั้ง น่าจะไม่ต้องใช้ได้มั้ยไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ด่านหามันยากเลยนะ ผมว่าผมเล่นเล่นอีกทีมนึงในคลิปนี้เลยดีกว่านะฮะมันจะได้แบบว่าหรือไงดีฮะเอาแยกกันแล้วกันแยกกันแล้วกันเดี๋ยวงงอ่ะแปลงร่างอ่ะแปลงเลยมา อ่ะแปลงคูลเลอร์กับไม่ต้องซับซับนะ support หน่อยเซาเซอร์มาทำอะไรเนี่ย <laughs> ลิงลิงมึงก็ไม่ได้ลิงก์กับลูกพี่มึงเลยนะลิงมึงไม่มีลิงก์กับลูกพี่มึงเลยลูกพี่มึงงงมากมันทำอะไร อ่ะสามแสนหนึ่งตัวเพื่อน <laughs> หมากเตะโลกตะลึงดูพลังดิไอ้เซาเซอร์มาทำอะไรเนี่ยแล้วมันจะมีให้มาเป็นตัวโบนัสทำไมเนี่ย เพราะว่ามีแบบเพราะว่ามันมีตัวแบบนี้อยู่ใช่ไหมมันก็เลยใส่มาแค่นั้นแหละ ให้มันแบบดูแบบเออมีตัวโบนัสโบนัสนู่นนี้เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับด่านเลยเว้ย โดนสองแสนโอ้โห แต่โอ้โหนี่คือมันโอ้โหเบานะเว้ย จริงๆผมคาดหวังว่ามันจะน่าจะ โหดอำมหิตกว่านี้เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็น่าจะสั้นๆนะฮะ สิบนาทีนิดๆละมั้งดูจากทรง เป่าไปตายแล้วเนี่ยตายแล้วเนี่ยตายตายตรงเนี้ยเนี่ยแถวๆนี้แหละเออ เบิ้ลหน่อยไม้ตายหน่อยทีนึงอ่านั่นแหละโอ้โหแม่งของก็ให้ตัวห่าเลยเนี่ยขี้โกงเกินเออแต่สนุกครับสนุกมากมันมากๆต่อยอะไรเนี่ยตายโดนอีกทีนึงอีกทีนึงไม้ตายอีกทีนึงอ่าเตะธรรมดาสามล้าน <laughs> What ชนะ มันแล้วมันแล้วมันก็บังคับให้ใช้ทีมด้วยเว้ยคือคือเราก็ยืมเพื่อนได้มันก็โอเคอยู่ไงคือถ้ายังยืมเพื่อนได้ไงก็ชนะนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องเปิดนะครับ <laughs> ยังไม่ได้บังคับมากผมถือว่าความเข้มข้นในการบังคับมันยังน้อยมากๆมันเจือจางเบาบางเจือจางแต่ก็มีซ่อนอยู่แต่ว่าในอนาคตก็อาจจะเข้มข้นมากขึ้นก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับผมโอเคนะครับผมและนี่ก็คือด่านเอ่อชื่อแม่ง <laughs> สามบรรทัดนะครับผมนะด่านนี้แหละนะใคร เอ่อคิดชื่อสั้นๆออกก็พิมพ์บอกไว้ในกล่องคอมเมนต์ด้านล่างแล้วกันนะครับผมสำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ